อะไรอะเกล
หยิบสมุดอะไร
งงมากตอนนี้ร้องเพลงได้แล้วพูดยังไม่ชัดเลยแต่ร้องเพลงแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้เพลงอะไรคะตอนนี้เพลงอะไรคะ
ตอนนี้เขามีเพลงงูเขียวกินตับตุ๊กแกแล้วก็มีเพลงอะไรอ่ะชื่อเพลงไปโรงเรียนทุกวัน
อะไรอะเกล
หยิบสมุดอะไรหยิบสมุดอะไร
เกล
สมุด
เออ
แล้วเหมือนเขาแบบเขาชอบตกด้วยนะดูดูทรงอ่ะเหมือนแบบเหมือนตั้งใจตกอ่ะ แบบ
ยะระมา
ว้าย
บายบาย พ่อนอน มาแล้วทุกวัน
เสาร์อาทิตย์แสนสั้น
สวยปะเกล
อยู่บ้านอะไรคะ เล่นกับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องตายาย เที่ยวสบายพักผ่อน รัวรัว กลับบ้านมายังไงนะ ปวดหัวหัว ปวดหัวหัว รู้สึกกลัว พรุ่งนี้วันอะไร
วันจันทร์ เกลรัก
แล้วเหมือนเขาแบบเขาชอบตกด้วยนะดูดูทรงอ่ะเหมือนแบบเหมือนตั้งใจตกอ่ะ แบบเหมือนแบบดูเหมือนเหมือนนางรู้อ่ะเหมือนนางรู้อ่ะว่านางต้องทำยังไง คือเหมือนจะไม่อ้อน แต่ว่า จริงๆอ้อนแบบเนียนๆเราเห็นแล้วก็ นึกในใจว่าเออมันก็รู้นะว่ามันต้องตกใคร <laughs> งงมากตอนนี้ร้องเพลงได้แล้วพูดยังไม่ชัดเลยแต่ร้องเพลงแล้ว
เนี่ย เออเออเออ
เป่าเลยเป่าเลยอ่ะเป่าแล้วไม่ถือระวังก่อนนะเป่าอีกปุ๊บ แรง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 
โอเค